พี่เลยมาเลยมาจอดข้างหน้านี่เลยยืนอยู่นี่เห็นปะ
ครับเชิญเลยเชิญเลยเดี๋ยวไป เออ
ขายได้วันนี้วันที่สอง ไปกันเดือนครึ่งไม่หยุดเลยอ่ะ
วันนี้พามาชิมกล้วยทอดเทวดาที่จังหวัดระยองนะคะ
บอกกลับมาปั๊บเนี่ย เขาเอาเป็นชายแม่คอยเลย แล้วก็สอนให้เขาด้วยแล้วถามผมเท่าไหร่
กล้วย
ตอบไม่ถูก
ใหญ่ๆค่ะ
นั่นแหละบอกเดี๋ยวก็คุยแล้วกลับมาจากนั้น
ชิ้นใหญ่ๆอร่อยกรอบ
ไปขายที่ร้าน
พลอยไม่มีเวลาขายเพราะอะไรรู้ไหม ต้องไปสอนที่พัฒนา
ไม่เดี๋ยวไปกลับมา
งานวันนั้นน่ะ ไม่ทำกับข้าว ขาหมู แล้วก็
สวัสดีครับ นี่16 อำเภอที่อยุธยา
ค่ะแฟรนไชส์นี้พี่คิดยังไง
ครับเนี่ยฮะ นี่ขายแฟรนไชส์นะครับเป็นแป้งผสมเสร็จของเราแล้ว นะครับในช่วงนี้เนี่ยปกติเราขายอยู่เหมือนกับส่งเสริมอาชีพก็คือ 7,900 7,900เนี่ยเราสอนอบรมการทอดให้ด้วยนะครับสามารถจะใช้ชื่อกล้วยทอดเทวดามีป้ายให้เรียบร้อยนะครับแต่วันนี้เนี่ยถึงธันวาเนี่ย เป็นการแทนคุณแผ่นดินแล้วก็รำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 ลดเหลือ 2,900 อบรมการทอดให้ด้วยครับ
ค่ะโอ้ดีมากเลย
ก่อนอยากมาทานที่